เป้าหมายก็คือคุณครูเจาะจงลงไว้ที่นักเรียนที่ใช้หนังสือ นะครับ Access 3 เนี่ย นะครับ ตอนนี้นักเรียนโรงเรียนอื่นที่ใช้หนังสือ Access 3 นี่อาจจะยังไม่เจอใน YouTube นะครับ ถ้าเจอคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าต้องให้ความสนใจแน่นอน เพราะคุณครูอภินันท์นำเอาหนังสือมาสอนให้ทุกหน้าเนี่ย ยังไม่มีนะ คุณครูรู้สึกว่ายังไม่มีเลยใน YouTube นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ลูกที่ใช้หนังสือเล่มนี้ นะครับ นำไปเรียนนะครับ โดยที่ ไปเรียนในโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ว่าเราเรียนไปก่อนเห็นไหมครับ มีครูอภินันท์สอนให้ไปก่อน ก็จะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ จากที่คุณครูในห้องเขาสอนไว้นะครับ
มาเรียนต่อในหน้า 75 นะครับนะมาทำแบบฝึกหัดหรือทำตามคำสั่งในหนังสือกันนะครับ หนังสือก็บอกว่า ให้ read the article again ให้อ่านเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ and explain the words in bold และก็อธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับ Suggest synonym for the highlighted words or phrases ให้นักเรียนแนะนำนะครับคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ กับคำที่หรือวลีที่ได้ไฮไลท์เอาไว้ในเนื้อเรื่อง Make sentences ให้แต่งประโยค using the highlighted words or phrases แล้วก็ให้นำคำที่ไฮไลท์เหล่านั้นนะครับ หรือวลีที่ไฮไลท์เหล่านั้นไปแต่งเป็นประโยคด้วย ดังนั้นคำที่เป็นตัวทึบนะครับ คุณครูก็จะเขียนด้วยสีแดงนะครับผมก็คือคำว่า upbeat เมื่อกี้ upbeat นะครับ คุณครูก็แปลให้แล้วว่า มีความ สุขใจนะครับ มีความร่าเริง และก็มองโลกในแง่ดีนะครับ นั่นก็คือ cheerful นะครับ ซึ่งแปลว่ายินดีร่าเริง หรือ optimistic นะครับ แปลว่ามองโลกในแง่ดี ส่วน metabolism นะครับเป็น chemical process นะครับ เป็นกระบวนการทางด้านเคมีนะครับคือทางด้าน สารสสารต่างๆ ในร่างกายนะครับ ที่ร่างกายผลิตออกมา which cause food to be used by the body ก็คือเป็นสารอาหารที่เป็นเหตุได้ นำเอาอาหารไปใช้นะครับนะ ในร่างกาย นะครับ metabolism elevate นะครับ ซึ่งแปลว่าเพิ่มจำนวนของบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพิ่มบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา elevate alert นะครับ แปลว่า paying all attention นะครับ ให้ความสนใจ ต่อบางสิ่งบางอย่างนะครับ รอบๆตัวคุณนะครับ alert หรือ observant นะครับ หรือ watchful นะครับ ก็คือรอบคอบ นะครับ ประมาณนั้น Stock up นะครับ แปลว่า to store an extra supply นะครับ ก็คือเก็บรวบรวมนะครับ หรือ สะสมอะไรไว้เป็นพิเศษนั่นเอง stock up ส่วนคาร์โบไฮเดรตนะครับ หมายถึง a substance found in bread เป็นสสารชนิดหนึ่งนะครับนะคาร์โบไฮเดรตซึ่งพบในขนมปังในน้ำตาลเป็นต้น that give you energy ซึ่งเมื่อรับประทานไปแล้วก็จะให้พลังงานแก่คุณ Unprocessed นะครับ หมายถึง untreated นะครับ by chemical หมายถึงไม่สามารถรักษาได้ในทางเคมีนะครับ unprocessed or industrial means natural นะครับ ก็คือ ในด้านอุตสาหกรรมนะครับ หมายถึงเป็นลักษณะแบบธรรมชาติ natural Energy boost นะครับแปลว่า source of health or improvement นะครับคือ แหล่งนะครับพลังงานที่ช่วยให้มีการพัฒนาขึ้นนะครับนะหรือเพิ่มพลังกำลังวังชาขึ้นนะครับนะ energy boost Take the edge off นะครับเมื่อกี้บอกว่าเป็นสำนวนนะครับ แปลว่า to weaken the intensity or effort of something ก็คือทำให้ รู้สึก weaken นะครับ คือทำให้ลดลงนะครับนะ intensity ก็คือ ความ effort หรือผลกระทบนะครับนะในบางสิ่งบางอย่างที่รุนแรงนะครับนะ intensity นั้นให้มันเบาบางลดลงนั่นเองนะครับ Accompany นะครับ แปลว่าประกอบไปด้วยนั่นก็คือ together นั่นเองนะครับ รวมด้วย Stress level นะครับก็คือระดับของความตึงเครียด นั่นก็คือ feeling of being unable to cope ความรู้สึกนะครับที่ไม่สามารถ unable to cope ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ with mental ด้วย ไม่สามารถใช้จิตใจควบคุมได้ หรือ emotional pressure เป็นผลกระทบทางด้านอารมณ์นั่นเอง Peak นะครับแปลว่า the highest point of something ก็คือ จุดที่ ขึ้นสูงสุดของบางสิ่งบางอย่างนะครับ คือจุดพีคเช่น จุดพีคของนักท่องเที่ยว ก็คือมีนักท่องเที่ยวเยอะนั่นเองนะครับ คือ highest สูง Flexible นะครับก็คือยืดหยุ่นนั่นเอง นั่นก็คือ that can be bent easily คือสามารถงอนะครับ bend แปลงองอได้ง่าย โดยที่ without breaking โดยที่ไม่แตกหักนะครับ เขาเรียกว่า flexible สามารถยืดหยุ่นได้นั่นเอง reflex นะครับก็คือปฏิกิริยาชนิดหนึ่งที่เป็นการโต้กลับอย่างรวดเร็วโดยไม่สามารถควบคุมได้ หรือ normal uncontrolled reaction ปฏิกิริยาโต้กลับที่ไม่สามารถควบคุมได้ตามปกตินั่นเอง of the body นะครับ หรือ something ที่รู้สึกนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึก ที่เราได้ไปพบเจอหรือไปประสบการณ์มานะครับ ประมาณนั้น Absorb นะครับแปลว่าดูดซับนั่นก็คือ the to soak soak ก็แปลว่าซับนะครับ ดูดซับบางสิ่งบางอย่าง หรือ take something in นะครับ หรือนำบางสิ่งบางอย่างเข้าไป ก็คือดูดซับเข้าไปนั่นเอง Guarantee นะครับก็คือเป็นเครื่องยืนยันนะครับ to promise that สัญญาให้สัญญาไว้กับบางสิ่งบางอย่างว่า will definitely happen ว่าสิ่งนั้นจะต้องเกิดต้องมีขึ้นแน่นอนอย่างนี้เป็นต้นเป็นการการันตี Nod off นะครับแปลว่าง่วงง่วงง่วงนอนนะครับ นั่นก็คือ to fall asleep นั่นเองก็คือง่วงสับประงกนั่นเองนะครับนะ doze off ก็คือสับประงก Skim นะครับ แปลว่าพร่องมันเนยนะครับ นั่นก็คือ for milk ใช้สำหรับนม นมที่ milk from which the cream has been removed ซึ่งนมนั้นไม่มีครีมหรือไม่มีเนยอยู่นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่านมพร่องมันเนย ส่วน hectic นะครับ แปลว่า chaotic hectic chaotic นะครับ แปลเหมือนกัน นั่นก็คือเผ็ดร้อนหรือว่าตื่นตัวนั่นเองนะครับนะตื่นตัว On the rise นะครับก็คือทำให้เพิ่มขึ้นนั่นคือ increase นั่นเองนะครับทำให้เพิ่มขึ้น Schedule นะครับ ตารางก็คือ timetable นั่นเอง Replace นะครับแปลว่าแทนที่แทนที่ก็คือ replace นั่นเองนะครับหรือ instead นั่นเองนะครับ Interval นะครับก็คือเวลาว่างก็คือ time นั่นเอง Panic นะครับ แปลว่ากังวลนะครับ ตกใจกลัว ก็คือ frighten นั่นเอง Vital นะครับก็คือสำคัญมาก ๆ นะครับ ก็คือ important Alternative นะครับก็คือทางเลือกหรือ substitute นะครับ Satisfy นะครับ พอใจนะครับก็คือ fulfill นั่นเองนะครับ เต็มไปด้วยกำลังใจ ดังนั้นนะครับผม My day are so hectic นำมาแต่งประโยคนะครับนะ เมื่อกี้ลืมใส่เป็นตัวแดงให้นะครับ คือเอาคำว่า hectic มาแต่งประโยค My day are so hectic that I hardly have time to have lunch ในแต่ละวันของฉันนั้นรู้สึกตื่นเต้นนะครับนะ รู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าฉันแทบจะไม่มีเวลาในการรับประทานอาหารเที่ยงเลย ประมาณนี้นะครับแต่งประโยค My flight arrive 5 minutes ahead of schedule เที่ยวบินนะครับของฉันนั้นมาถึงก่อนเวลา 2-3 นาทีนะครับนะก่อนตารางก็คือมาเร็วไปนิดหนึ่งประมาณนั้น When studying นะครับ เมื่อเรากำลังเรียนหนังสืออยู่นั้น it's a good idea to take break at regular interval ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ ในการที่จะให้นักเรียนนั้นเบรกนะครับนะ เพื่อรับประทานหรือว่าเพื่อทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเวลาว่างนะครับนะ interval มีเวลาว่างเพื่อเบรกบ้างนิดๆหน่อยๆ เป็นไอเดียที่ดี If you want to be healthy, it's vital to eat well and exercise regularly. ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้สุขภาพดีแล้วก็นะครับนะคุณต้อง รับประทานอาหารนะครับผมที่จำเป็นนะครับนะ vital แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายตามปกตินะครับ To satisfy my hunger ในการที่จะทำให้ ตอบแทนความหิวของเรานะครับ ก็คือ eat three course meal ให้เรารับประทานอาหารครบ3มื้อนั่นเอง Crime is on the rise in my area. รู้สึกว่าในพื้นที่ที่ฉันอยู่นั้นจะมีอาชญากรรมเพิ่มขึ้นนะครับ My new pet will never replace my old dog Benji. ฉันได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทดแทนสุนัขตัวเก่าของฉันได้นะครับ ที่ชื่อว่าเบนจิ When in stressful situation like examination, it is easy to panic. เมื่อ มีการทำการสอบทำข้อสอบอะไรต่างๆนะครับนะฉันก็รู้สึกว่ามีความวิตกกังวล นะครับ Yogurt and fromage fresh นะครับ ก็คือ type of very soft cheese นะครับ เป็นชีสนุ่มๆนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับนะดอกจันนะครับ similar yogurt คล้ายๆกับโยเกิร์ตนะครับก็ว่า fresh นะครับ โยเกิร์ตและ fromage fresh นะครับ are healthier alternative to ice cream เป็นทางเลือกนะครับนะที่ดีนะครับต่อสุขภาพมากกว่าการรับประทานไอติม เป็นต้นนะครับ นี่คือนำมาแต่งประโยค ต่อไปมาทำข้อที่ 4 ครับก็บอกว่า read the article again and make a timetable for the perfect fat burning day. ให้นักเรียนเขียนแต่ timetable ก็คือตารางเวลาอีกทีหนึ่งนะครับนะว่าตั้งแต่6โมงครึ่งไปจนกระทั่งถึงสิ้นวันเข้านอนเนี่ยควรที่จะรับประทานอะไรอย่างไรนะครับ เพื่อเป็นการเผาผลาญอาหารที่ดีนะครับ burning day fat burning day นะครับเผาผลาญไขมันนะครับนะ List the foods mentioned นะครับให้ list รายการอาหารดังที่ได้กล่าวไว้ในเนื้อเรื่องนะครับ and the appropriate time for eating แล้วก็เวลาที่เหมาะสมในการรับประทานอาหารหรือในการออกกำลังกายเป็นต้น ดังนั้น appropriate activity food exercise นะครับ แล้วก็เวลา 6 โมงครึ่งนั้นควรที่จะ wake up ตื่นนอนนะครับ แล้วก็ดื่มชาเขียว เวลา7โมงนะครับให้ morning workout นะครับออกกำลังกายตอนเช้า หลังจากออกกำลังกายสัก1ชั่วโมงนะครับให้ breakfast รับประทานอาหารเช้านะครับ8โมงด้วยการรับประทานผลไม้ รับประทานโยเกิร์ต รับประทานขนมไรขนมปังทำด้วยข้าวไรซ์ เวลา 11โมงนะครับ ซึ่งเป็นเที่ยงวันนะครับนะ ให้รับประทานของว่าง เช่น พวกกล้วย พวกผลไม้กีวี เที่ยงตรงนะครับผมดื่มน้ำเย็นๆได้นะครับ เพื่อลดความร้อนตรงนี้เมื่อกี้ตอนที่คุณครูแปลนะอาจจะไม่ได้นึกถึงตรงนี้นะครับพอมาตรงนี้นึกขึ้นมาได้นะครับนะเที่ยงตรงเพื่อลดความร้อนนะครับ ให้รับประทานอาหารเย็น น้ำเย็นๆโทษทีครับ บ่ายโมงนะครับ ให้รับประทานอาหารเที่ยงเป็นเนื้อไก่ เป็นทูน่าแซนด์วิชนะครับ เป็นผักสด หรือเป็นผลไม้3 โมงเย็นนะครับนะ ให้รับประทานของว่าง เช่นผลไม้ตากแห้ง กล้วย หรือโยเกิร์ตผลไม้ ผลไม้โยเกิร์ตผลไม้6 โมงเย็นนะครับ ให้ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ fast power exercise นะครับ ให้ออกกำลังกาย such as going for a run จะไปวิ่งหรือไปเดินก็ได้แล้วแต่ชอบ Evening meal นะครับ มื้อเย็นนั้นให้รับประทานสิ่งที่จะต้องมีเอาของเหล่านี้ไปด้วยนะครับ เช่น พริกแดง พริกหยวก พริกเหลืองนะครับ หรือว่าขิง เพราะมันจะได้ช่วยเผาผลาญอาหารนั่นเองนะครับ8โมง2ทุ่มครึ่งนะครับ ให้ deep breathing relaxation technique ได้หาเทคนิคนะครับ ในการช่วยระบบการหายใจลึกๆนะครับ เพื่อการพักผ่อน2ทุ่มครึ่งนะครับ พอ4ทุ่มนะครับให้ warm skim milk or chamomile tea before bed ก่อนที่จะเข้านอนนะครับ4ทุ่มเนี่ยให้รับประทานนมที่พร่องมันเนยนะครับ หรือชาที่เป็นคอมโมไมล์นะครับคาโมไมล์ก่อนที่จะเข้านอน ประมาณนี้นะครับก็เรียกว่า time table ในแต่ละวัน มาดูข้อที่ 5 กันนะครับ ก็บอกว่า in pairs นักเรียนจับคู่กัน discuss เพื่อมาปรึกษาหารือประโยคต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือข้อแรก What assumption are made about the writer in the first and last paragraph of the text? How typical is this of most dieters?
แปลว่า เขาได้รวบรวมหรือได้สรุปนะครับอะไรนะครับนะผู้เขียนได้รวบรวมหรือสรุปอะไรไว้ใน paragraph แรกและก็ paragraph สุดท้ายของเนื้อเรื่อง และสิ่งนี้นะครับนะเป็นเรื่องปกติของ ผู้รับประทานอาหารนะครับนะเราว่าคำว่า dieter เนี่ย นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับนะมัน เป็นเรื่องปกติอย่างไรสำหรับผู้รับประทานอาหาร If you wanted to lose weight in a hurry ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะลดน้ำหนักให้ ได้ผลอย่างรวดเร็วนะครับ Would you go on a crash diet? คุณควรที่จะรับประทานอาหารที่ผิด ที่ไม่ถูกต้อง crash diet เนี่ยแปลว่ารับอาหารประทานอาหารที่ผิดประเภทนะครับนะที่ไม่ถูกต้องได้หรือไม่ทำไม ตอบประมาณนี้นะครับก็คือ the writer is overweight and can't lose the extra weight. ผู้เขียนนั้นนะครับนะมีน้ำหนักเกินและก็ไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักให้ลดลงพิเศษได้ นั่นก็คือ the stress seems to be affecting his or her life in many ways. เพราะว่ามีสิ่งกดดันนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีผลนะครับต่อผู้เขียนในหลาย ๆ วิธี ดังนั้น most dieters have a problem with how long it takes to lose weight. ผู้รับประทานอาหารโดยส่วนมากแล้วนะครับ จะเจอปัญหากับ วิธีในการที่จะลดน้ำหนักนั้นนะครับ ใช้ระยะเวลายาวนาน I would never go on a crash diet. ฉันเองนั้นไม่เคยรับประทานอาหารผิดประเภทนะครับ They are not safe or healthy. เพราะอาหารเหล่านั้นมันจะไม่ปลอดภัยและไม่ดีต่อสุขภาพ You just gain the weight back again. You just gain the weight back again. คุณก็จะทำให้น้ำหนักนั้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ ถ้าเกิดว่ารับประทานอาหารผิดประเภท ประมาณนี้นะครับ เป็นอันว่าจบหน้า 75
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ